Under the direction of a Secretary of War
ทรัมป์สั่ง ปุ๊บได้เปลี่ยนชื่อปั๊บสำหรับการเปลี่ยนชื่อกระทรวงกลาโหมเป็นกระทรวงสงครามของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่งประกาศเปลี่ยนชื่อไปเพื่อแสดงออกถึงความแข็งแกร่งของกองทัพสหรัฐ
operating within a department.
เจ้าหน้าที่กำลังรื้อถอนป้ายประจำตำแหน่งของพีท เฮกเซตรัฐมนตรีกลาโหมออกเปลี่ยนใหม่เป็นรัฐมนตรีสงครามที่หน้าห้องทำงานของพีท เฮกเซตในกระทรวงกลาโหมสหรัฐที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงสงครามแล้วจากคำสั่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ จากนี้ไปตำแหน่งของเฮกเซตจะถูกเรียกขานว่ารัฐมนตรีสงครามรวมไปถึงเจ้าหน้าที่อื่นๆในกระทรวงแห่งนี้อาทิเช่น
I think we'll do the deputy.
รัฐมนตรีช่วยสงครามในการใช้อย่างเป็นทางการและในการสื่อสารสาธารณะต่างๆเมื่อวันที่
Under the direction of a Secretary of War
5 กันยายนที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐได้ลงนามคำสั่ง
operating within a Department of War. Today, with this executive order, you will authorize the current Secretary of Defense and the current Department of Defense to once again embrace this great lineage
ฝ่ายบริหารตามคาดเปลี่ยนชื่อกระทรวงกลาโหมสหรัฐ เป็นกระทรวงสงคราม ในพิธีลงนามที่จัดขึ้นที่ห้องทำงาน รูป ไข่ ของประธานาธิบ ดีสหรัฐ
and once again be named the
ในทำเนียบขาว
And I and
ชื่อกระทรวงสงครามนี้เคยถูกใช้แล้วก่อนหน้าที่จะ
Dan came
เปลี่ยนเป็นกระทรวงกลาโหมโดยสหรัฐได้ใช้ชื่อกระทรวงสงครามมานาน
into the fold. By the way, a great general who headed up the,
แล้ว
I wouldn't call it.
จนกระทั่งถึงจบสงครามโลกครั้งที่2จึงเปลี่ยนชื่อเป็นกระทรวงกลาโหมเนื่องจากต้องการเปลี่ยนไปเน้นบทบาทในการป้องกันประเทศไม่ให้เกิดความขัดแย้ง คำสั่งของทรัมป์ที่ลงนามเมื่อวานนี้ยังได้สั่งการให้รัฐมนตรีเฮกเซตลงมือทำทางกฎหมายและด้านบริหารที่จำเป็นต่างๆเพื่อให้ชื่อกระทรวงสงครามกลายเป็นชื่อถาวรการเปลี่ยนชื่อกระทรวงเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนักในสหรัฐและต้องได้รับการอนุมัติจากทั้งสองสภาของรัฐสภาซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ว่าในขณะนี้พรรครีพับลิกันของทรัมป์ครองเสียงข้างมากทั้งสองสภา
I think that's a big one, I'll be honest.
การตัดสินใจในครั้งนี้ของทรัมป์เป็นการเคลื่อนไหวครั้งล่าสุดของเขาในแนวทางการรีแบรนด์บทบาทของกระทรวงกลาโหมและกองทัพสหรัฐใหม่ ความเคลื่อนไหวในแนวทางนี้ของทรัมป์จะเห็นได้จากการที่ทรัมป์ได้จัดการสวนสนามพิเศษกลางกรุงวอชิงตันดีซีเมื่อไม่นานนี้และการเปลี่ยนชื่อฐานทัพต่างๆให้กลับไปใช้ชื่อเดิมหลังจากถูกบีบให้ต้องเปลี่ยนชื่อ จากกระแส
To say a few words too.
การประท้วงเรียกร้องความ ยุติธรรมด้านเชื้อชาติในปี 2020 ในสหรัฐนอกจากนี้ทรัมป์ยังท้าทายขนบเดิมด้วยการนำทหารและกองทัพสหรัฐมาใช้ในกิจการภายในประเทศรวมไปถึงการจัดตั้งเขตทหารตลอดแนวชายแดนทางใต้ของสหรัฐที่ติดกับเม็กซิโกโดยใช้ทหารสหรัฐและกองทัพมาช่วยในการปราบปรามคนเข้าเมืองผิดกฎหมายซึ่งเป็นนโยบายหลักของทรัมป์และขณะนี้ทรัมป์กำลังส่งทหารไปตามเมืองต่างๆในสหรัฐอ้างว่าเป็นการปราบปรามอาชญากรรม
After winning a war for independence in 1789, George Washington.